ขั้นแรกเราก็เอาไข่ใส่ชามตอกเลย <laughs>
ขายแล้ว
เอานี่ไปทิ้ง เอานี่ไปทิ้ง
มันจะไม่ทิ้งเลย
ทิ้งถังขยะ ทิ้งถังขยะครับ โอเค
โอ้โหขายอีกแล้ว
เดี๋ยวอย่าเช็ดเสื้อดิ เดี๋ยวเช็ดเสื้อ อีกลูกนึง อีกลูกนึง
1 2
อันนี้ตอกตรงนี้ ตอกอย่างนี้ดิ เนี่ย มาจับ
โอเคครับ
ตอกแรงๆ เดี๋ยวพ่อเอาจานมาอีกจานนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยทำมาไม่ได้ก็ไม่ติด ไม่ยังไม่ติดเลยเขาต้องค่อยไข่
เอา
เอา ถ้าผักใครก็ได้ดี
ตอกเลย เออ แรงๆดิ อีก แรงๆ
ทำได้
เออ แรงๆ
ทำไม่ได้ มันจะขายไม่ดุดไม่ได้ไม่ติด ไม่ยังไม่ติดอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ลูกนี้มันแข็งจังอะ
โหเนี่ย
แกะออก
โอ้โห
โอเค เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง
เยอะเลยอ่ะ
อย่าเช็ดเสื้อ อย่าเช็ดเสื้อ มาล้างมือนี่ อันมาล้างมือนี่
ไม่ล้าง
นี่ล้างมือ
เอาขึ้นมา
เอาล้างมือ ล้างมือ ล้าง โอเค
โอเคกันเถอะข้างหลังแล้ว
ต่อไปเราก็จะ ทำอะไร
หาไข่มุกค่ะ
ต่อไปเราก็จะตีไข่กัน
ที่ขายกันกา ที่ขายกันก็กานี่ก็คุณเจ๊กันไข่
ต่อไปเราก็จะตีไข่กันนะครับ
นี่หาไข่นะกา อันนี้อันดีไข่
ตีไข่ โอเค ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลา
น้ำตาด้วย
เดี๋ยวพ่อหยิบน้ำปลาให้แป๊บนึง
โอ้โหตรงนี้ก็ไข่เลยโอ้โหนี่ก็จะ เอาไปแล้วขอไข่ ขอเจ็บสิ ไม่ค่ะไม่ต้องลงซองมันดีแค่
น้ำปลาไปไหนอะ
เอาไปเห็นแล้วก็เลย ให้คุณอ่ะเอาไปจะไม่กิน
ปลาไปไหนน้ำปลาไม่มีเอาซอสแม็กกี้ก็ได้
ซอสที่ให้กับกาให้
เอาเทใส่ช้อน หยิบช้อนขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งเทเอาเทใส่ช้อนนี่เอาเท อีกหน่อย
โอเค
อีกหน่อยเดียว อีก เอาพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ปิดฝา
พี่ฝา
ตีไข่
โอ เค
ตีไข่
ตีไข่กะ
เอานั่งลงดีๆดินั่ง นั่งดีๆนั่งสวยๆงามๆหน่อย
และเก
มันจะเค็มไหม <laughs> เอาอีกลูกไหม
โอเคทีละ
มันจะเค็มมาสิ
เค็มไก่ โอ้ยทำอะไรโอ้โหจะมีไข่โอ้โหตะไคร้
เดี๋ยวพ่อแกะให้ เดี๋ยวพ่อแกะให้ เอาตี โอ้ยมีนี่ด้วย
มีนี่ด้วย
มีเปลือก <laughs> เอาเปลือกออกก่อน
เปิดก็เอามากา โอ้ยไม่ออกค่ะ มันออกไม่อายแต่เอาออกไม่สิ
อ้าวตี
มันไม่ตีไอ
ตีให้แตกเลย
ตี
เออ วันนี้จะได้กินไหมอัน
มันยังไม่กินสิ
จะได้กินไหม
ถ้าไปยังหยิบ
ฮะ
มันไม่ยังมีกินก็ ลงคุยกันเอาหล่น แล้วก็หล่นไง แล้วโหก็นี่ก็ตีค่ะ
ตี พอยัง
พอแล้วก็จะ
พอแล้ว
แล้วก็ใส่กัน
เอาช้อนวางนี่
ช้อนนั้นดี ช้อนนั้น
อ้าวเสร็จแล้วเราก็จุดไฟนะครับ
ไฟกา เอาไปสิ ไฟ ไฟไฟเท่
จุดไฟแล้วเราก็เดี๋ยวจะเอาไข่เอาถือไข่มา
ใจกาสื่อ
เดี๋ยวรอให้ร้อนนิดนึง น้ำมันเดือด
ตอนนี้ ไข่ก็ใส่เอากับพ่อ พ่อก็มีการ์ตูนครับกด
ถือดีๆเดี๋ยวหกอย่าเพิ่งเท <laughs> เทหมด เทหมด หมดยัง
หมดแล้ว
เอาเทให้หมด เ
แล้วครับ
หมดแล้วครับเอามาวาง เอาวางไว้ให้เขาล้างครับ
โอเค
เออ
มานะ
ไปวางไว้
โอ้ ตอนนี้ก็ ให้ก็ไข่ใส่นะ
เอาถือ
ถือแล้วก็ตา
เอาถือ เออ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เอาถือดีๆถือไว้ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง ถือไว้ วันนี้จะได้กินไหมนั่น
ยังอีกแค่นี้กิน
ฮะ
ก็ขายแล้วก็ทุกคนนี้ สิและเขาขายเลยก็ทุกคนนี้อาสองครั้ง นี่ไง แล้วให้ดีเลยแล้วนี่ก็ เอ้าอันนี้ไม่ใช่ดีนะ
ฮะ
เอาไปตรงนี้หน่อยอ่ะ ไม่เห็นมีเขา นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้าเขาก็ตกแล้ว โอ้โหแต่ก็นี่ไงตัวนี้อ่ะ
วันนี้จะได้กินไหมอัน
ไข่และไข่
ฮะ วันนี้จะได้กินไหม
ไข่ไม่ใส่ดินเริ่มทองแย่ ร้อนได้ยังไงเดี๋ยวก็จะแบบเวลาก็หัวไปเลย
ครับอันนี้กลับนะครับ ไม่แล้วครับ
วันไอโอยังไม่ใช่กัน
อ้าวถืออันถือ
ยั ง
ใกล้สุกแล้วเราก็ปิดไฟเลย
ไปแล้ว
ปิดไฟแล้วทำไงต่อปิดแก๊สนู่นปิด เออปิด
โอเค
เอาชามมาใส่
อันที่เขียน
เอาถือ
และเกโก้ ตา จะไปฆ่าใครโอ้โหนี่ โหที่ใครใส่อ่ะโอ้้ย
โอ ยไข่ทอดไบรอันอันตักเอ๊ะตักใส่ชาม
แบบชีชา
เอาตักใส่ชาม เอา
โอ้เนี่ย
โอ้ยไปกินข้าวไปเอาถือ
เค
นี่ส่งงานครูก่อนนี่ครับไข่ทอด
ไข่โคตรตัง
ไข่เจียวครับ
เลย
ไหนไหนดูดิ อันนี้ไข่เจียวของไบรอันถือ
ใช่ของ
ไข่เจียวของไบรอันครับ ส่งการบ้านครูแล้ว bye bye ก่อน bye